มะม่วงทองดำปีนี้ไม่โอเคเลยค่ะทุกท่าน ผิวเสียนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลค่ะ คลิปนี้วันนี้นะคะแหม่มจะพาทุกท่านมาเก็บมะม่วงทองดำค่ะ ดกมาก ดกจนกิ่งหักเลยค่ะ นะคะ ปีนี้แหม่มทำคลิปมะม่วงทองดำของแหม่มไปสองครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามดูสิคะดกจนหักเลยค่ะ <laughs> แหม่มว่าแหม่มตัดลูกอ่อนออกเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยัง เนี่ยค่ะ ยังดกอยู่นะคะ แก่จัดแล้วค่ะนะคะ แก่จัดแล้ว สุกแล้วนะคะ เมื่อวานล่วงไปสองลูกแหม่มมาเก็บไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ เป็นแผลค่ะ ปีนี้เป็นแผลนะคะ แต่ก็ยังดิบอยู่นะคะเนี่ย น่าจะหามละ อือหือ ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ห่อ แล้วก็โอ้อันนี้ถึงพื้นดิน ไม่ได้ห่อแล้วก็ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย นะคะ ถึงพื้นดินเน่าเลยค่ะทุกท่าน เดี๋ยวแหม่มเอาไปกิน น้ำปลาหวานดีกว่าลูกนี้ นะคะ เพราะว่าถ้าแก่มากไปกว่านี้นี่น่าจะน่าจะเน่าค่ะ อันนี้ยังแข็งอยู่เสียเฉพาะผิวนะคะ เอาตะกร้ามาใส่ เอากระป๋องมาใส่ค่ะ เอากระป๋องมาใส่นะคะ แก่แล้วค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เก็บไปกิน ผลดิบจะจะยังพอโอเคอยู่ ถ้าสุกแล้วเนื้อเสียแน่นอน นะคะ อันนี้ ยังแข็งอยู่นะคะแม่ไม่เคยเก็บทองดำบ่มเลยนะคะ ทุกท่าน นะคะ วันนี้ว่าจะมาเก็บทองดำไปบ่ม กินแต่ผลสุกนะคะ ไหนล่ะมะม่วงแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแผล ค่ะ กินดิบแหม่มก็กินไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะคะ เขตฟันค่ะ ฟันสึกฟันเสื่อมไปตามสภาพ เดี๋ยวแหม่มจะมาเก็บลูกสวยๆไปบ่มนะคะ บ่มให้คุณยายบุญเย็น เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แหม่มจะเก็บไว้นี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปเด็ดขั้วเพื่อ ให้ยางเขาหยดออกที่บ้าน บ่มก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าคุณตาเพ็งบ่มกล้วยอยู่ทุกทุกวันค่ะ บ้านแหม่มเนี่ยจะกินกล้วยกันเป็น อ่าเป็นประจำค่ะคุณตาเพ็งก็จะได้กล้วยออกมาบ่มแทบจะทุกวัน นะคะ ไม่ต้องซื้อหาเลยค่ะกล้วย อ้าว มีดอกกระเจียวหลงแหม่มเก็บกระเจียวไปแล้วนะคะ รอบนึงหลงมา เนี่ยค่ะ ฝนตกมาทุกอย่างชุ่มชื่นหมดเลย นะคะ ในสวนแหม่มพืชผักก็เขียวงาม เก็บมะม่วงกันต่อค่ะ มาดูนะคะ เอาไปบ่มแล้วเนี่ยเขาจะเสียหรือเปล่า เหลือง เก๋แล้วค่ะ นะคะ ไม่ค่อยได้เข้ามาดูเลยค่ะทุกท่าน ต้นเล็กๆต้นเดียวนะคะลูกดกมาก ดูสิคะลูกดกมากเลยค่ะ ดกเกินต้นเดี๋ยวปีนี้แหม่มจะตกแต่งกิ่งให้ดีบำรุงต้นเขาให้สมบูรณ์นะคะ มะม่วงทองดำเป็นมะม่วงโบราณหายากแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บลูกสวยๆบ่มให้คุณยายบุญเย็นแล้วก็ใส่บาตรหน่อยค่ะ ทำบุญหน่อย ลูกที่มันแต้มๆจุดๆเนี่ยแหม่มจะเอาไป กินน้ำปลาหวานนะคะโอ้ยเสียหายเลยค่ะทุกท่าน ถึงพื้นดินเน่าเลยค่ะ เนี่ยนะคะเน่าเลย เนี่ยร่วงเน่าเลยค่ะ งามมากเลยค่ะ เอากิ่งนี้สักหน่อยกิ่งนี้แลรู้สึกจะรับน้ำหนักไม่ไหว แล้วยังไม่หามค่ะ รอบถัดไปแล้วกันนะคะ ได้แล้วค่ะทุกท่านมะม่วงทองดำที่จะเอาไปบ่มนะคะ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะลาทุกท่านไปแล้วสวัสดีค่ะ